น้ำฝนที่ฝนแรงไม่มีน้ำให้กินอ่ะ
อืม
ไม่ได้ให้น้ำมันเลย
ไม่ได้ให้น้ำฉีดไคโตซานอย่างเดียว
ไม่ได้ให้น้ำ เอายังให้ลุงมาดูเลยก็ไม่
ดีครับ แต่นี่เรายืนยันไง
ไอ้นี่นะ
ที่ว่าจริงๆเหรอ
สายเราก็ไม่มีตังค์มาซื้อแล้วคนก็ไม่มีมาต่อให้แล้วก็ปล่อยมันเลยเพืราะเราถอนมาอยาก
อ ม
ตั้งแต่โน่นถึงเนี่ย
ตายก็ตายไป ตั้งแต่นู่นถึงนี่เลย
เนี่ย เนี่ยเฉพาะแปลงนี้นะ
อืม
ก็อยากตายก็ตายไปเนาะเพราะเราถอนมาใช่ไหม
ตามเป็นตามกรรมเขาก็เลย
อืม
สั่งให้ฉีดไคโตซานไง
เลยฉีดดีครับเข้าไป
ฉีดดีครับอ่ะ
ฉีดแล้วก็ผสมปุ๋ยหวาน
แล้วก็อยู่ตั้ง จนกว่าจะได้สายมาเนี่ยก็ต้อง เกือบ2 เดือนนะเนาะ
ก็มั
เกือบนะหรือ2
น
เดือนมาลูก
คิดดูไม่เหลืองอะเหลืองแต่ใบล่างหน่อยเดียวอะ
ฮะ
ยังอยู่ได้ทนได้อะก็งงอะ
อืม
งง
แต่
ปกตินี่มันอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหม
7 วันครับ
อยู่ไม่ได้ จะอยู่ได้ยังไงก็แค่7 วันก็
7 วันนี้ก็
แล้วของยังอ่อนอยู่ของยังเล็กอยู่แล้วมันจะทนน้ำ
เหงา
อืม
ได้ไงอะทนน้ำไม่ได้ก็ถึงรู้ไงว่า มันเป็นอะไรที่ว่าแปลกไงมันมหัศจรรย์มันไม่เหมือนของอื่นอะ
อืม
เอาแป้งอื่นๆรอได้ที่ไหนอะ
ไอ้ที่ว่ามหัศจรรย์นี่คืออะไร
คือ มันอยู่ได้ไง
ไอ้ดีครับอะถ้าฉีดไปแล้วใช้ไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
<laughs> มันเป็นสารมหัศจรรย์เลยใช่ไหม
มันบอกไม่ถูกอะก็งงบอกลุงเนี่ยใส่ปุ๋ย ลุงไปก็ฉีดไอ้ ดีครับไปเนี่ยถึงมันเป็นอย่างเงี้ย
มันไปช่วยปุ๋ย ตรึงความชื
อื้
นขึ้นมาอีกตั้งนาน
ม
งงมันจริงๆนะ
ตรึง
เนี่ย
ดินให้มันชุ่มชื้นขึ้น
ตาลงไปดูต้นนั้นดินะดูดิ
แล้วสมบูรณ์กว่าเพื่อนหมดได้ไหม
แล้วทั้งที่ถอนมานะลุงนะถอนมาแล้วทำไมอยู่ได้ก็เนี่ย
ไม่ใช่เอาในถุงปลูกอีกตามอ่ะ
ก็ใช่อะสิ แหม
ที่อื่นเขาเอาในถุงนะนี่ถอนมาจากต้น
ใช่
ที่มันขึ้นคู่ใช่ไหม
ถอนมา ใช่สิ แล้วดูแปลงนี่เนี่ยใครก็มาเขาว่า
เขาถอนมานะนี่นะ
ถอนนะเนี่ยแปลงเนี่ย
50-50 ว่าแต่กลับมาดีกว่า
อืม
แล้วอันนี้ใครเขาว่า
อันโน้นอีก
ไปเข้ามาอีกที ก่อนเนี่ยมันจะเถ่าพีมันได้เขาว่า
อืม
มันเร็วเรื่องมาตอนนั้นแก๊งก็จะเอาออกไง
อืม
จะเอาไอ้ฮอลแลนด์ใส่ไง
อืม
จะล้างอันนี้ออกปุ๋ยไม่ใส่น้ำไม่ให้
อืม ใช่
อืม
อืม
เหลือง ใครเข้ามาอีกที
ฉีดแต่ใครไอ้ดีครับ
ดีครับเอาไว้ไงเราก็ทิ้งช่วงเลยน้ำก็ไม่ใส่ปุ๋ยก็ไม่ให้เพราะเราจะเอาออกจะเอาไอ้ฮอลแลนด์ใส่ไง
อ่า
ฮอลแลนด์ตอนนี้แย่แล้วเนี่ย
มันกลับดีจังงั้นน่ะ
กลับดีไงฮอลแลนด์ตอนนี้แย่ขายหน้าแผงอยู่8 บาทที่กรุงเทพ
เออ
ฮอลแลนด์อ่ะ ขายหน้าแผง8 บาท